สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมตอนนี้นะครับก็ครบ 4 เดือนนะฮะกับเจ้า Galaxy S23 Ultra ของผมแล้วนะครับตลอด 4 เดือนที่ผ่านมานะครับผมมีประสบการณ์ดีๆนะฮะกับการใช้งานมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงนะครับหรือแม้การกระทั่งทำงานเอกสารต่างๆทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะแล้วก็ตอบโจทย์ในทุกๆ อย่าง เพราะว่าตัวของเขาเองนะฮะมากับปากกานะครับที่สามารถทำงานเอกสารหรือว่าเซ็นเอกสารอะไรต่างๆ ได้ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแอปนะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำ multitask multi-window นะฮะความหน่วงนะฮะแทบจะไม่มีเลยและแทบจะน้อยมากนะครับที่จะเห็นความหน่วงของเขานะครับผมถือว่าทำงานได้ลื่นไหลมาก ในส่วนของหน้าจอการแสดงผลนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ซื้อ Galaxy S23 Ultra ไปแล้วนะฮะหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆของ Samsung เองก็ตาม ผมแนะนำเลยนะครับให้เพื่อนๆเปิดคุณภาพจอให้เป็นสูงสุดเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เราจะได้รายละเอียดของหน้าจอที่คมชัดนะฮะแล้วก็เล่นแล้วรู้สึกว่าเพลิดเพลินไปกับความสดใสของหน้าจอนะฮะบางคนนะครับคิดว่านะครับว่าเปิดสุดแล้วจะทำให้ตัวเครื่องเรากินแบตตรงนี้เรายอมเสียแบตไปเถอะเพราะว่าเราซื้อมาเราได้คุณภาพจอมาแล้วเขาให้จอที่สดใสสวยงามมาเราควรจะใช้คุณภาพจอให้มันสูงขึ้นเพราะว่าแบตของเขาเองเท่าที่ผมใช้งาน Galaxy S23 มานะครับผมถือว่ากินค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะในเรื่องของการปรับหน้าจอคุณภาพจอนะฮะเป็นแบบสุดนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆลองปรับดูนะครับส่วนในเรื่องอื่นๆนะฮะในเรื่องความร้อนนะครับ Galaxy S23 Ultra เนี่ยผมมองว่าจัดการความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าตัว Snapdragon 8 Gen 2 เองนะฮะเขาปรับแต่งมาเพื่อ Samsung โดยเฉพาะนะฮะการใช้งานต่างๆถ้าไม่เล่นเกมนะฮะแทบจะไม่เห็นความร้อนขึ้นมาเลยเวลาเราจับนะฮะเราก็จะรู้สึกแบบอุ่นๆนิดๆนะฮะแทบจะไม่เห็นความร้อนขึ้นมาในตรงนั้นเลยนะฮะแต่สำหรับใครนะครับที่เล่นเกมนะฮะอาจจะมีความร้อนอยู่นะครับผมแต่ความร้อนในตรงนี้นะฮะเมื่อเราปิดเกมลงไปแล้วมันจะลดลงค่อนข้างที่จะเร็วนะฮะเพราะว่าระบบระบายความร้อนเขาถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีในตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องของความร้อนนะครับส่วนในเรื่องของการไหลของแบตใน S23 Ultra เนี่ยไม่เจอนะฮะในเรื่องของการไหลของแบตอย่างเช่นผมชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้นะฮะอย่างเช่นชาร์จไป 100% นะตื่นเช้ามานะครับผมมันลดไปประมาณ 3% เองนะฮะก็เหลือประมาณ 97% หรือ 96% เท่านั้นแต่ถ้าใครอยาก save แบตเข้าไปอีกผมมีวิธีนะฮะถ้าบ้านเพื่อนๆนะครับมี Wi-Fi ผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆปิด 5G หรือ 4G ไปนะฮะตรงนี้จะ save แบตเราขึ้นไปได้อีกเพราะว่าในเรื่องของการกินแบตนะฮะก็มาในเรื่องของการเปิด 4G 5G ด้วยเพราะผม test ดูแล้วในระหว่างเปิด 4G กับการเปิดใช้ Wi-Fi นะฮะการกินแบตนั้นแตกต่างกันนะครับผมสำหรับใครที่มองว่าใช้งานแล้วแบตไหลนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ตามนะฮะที่ใช้งานแล้วรู้สึกว่าแบตไหลแบตหมดเร็วนะครับผมสิ่งแรกนะครับที่อยากให้เพื่อนๆไปเช็คเลยนะครับก็คือในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันเราไปเปิดอนุญาตให้เขาเข้าถึงอุปกรณ์อะไรต่างๆในเครื่องเราหรือเปล่าสำหรับฝั่ง Android เองนะฮะแอปพลิเคชันนั้นๆนะจะขอให้เราเปิดใช้งานทำงานพื้นหลังในตรงนี้ในการทำงานพื้นหลังของเขาเนี่ยเขาก็จะแอบส่งในเรื่องของตำแหน่งหรือว่าแอบส่งอะไรต่างๆนะฮะในเรื่องของการ sync ข้อมูลของแอปพลิเคชันเขาตรงเนี้ยจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยกินแบตมากยิ่งขึ้นตรงเนี้ยเราก็ไปเล่เช็คแอปพลิเคชันดูแอปพลิเคชันไหนไม่ใช้เราก็ปิดทิ้งไปซะหรือว่าแอปพลิเคชันไหนเราใช้นะฮะเราก็ไปปรับแต่งการอนุญาตสิทธิ์นะครับให้เขาใช้งานเฉพาะตอนที่เราเปิดแอปเท่านั้นตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการประหยัดแบตได้นะครับผมก็ลองไปดูนะครับผมว่าเครื่องเพื่อนๆนะฮะเป็นแบบไหนนะฮะแล้วก็การอนุญาตสิทธิ์เป็นแบบไหนนะฮะตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการประหยัดแบตมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็จบไปนะฮะในเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะเพราะว่า Galaxy S23 Ultra เขาก็ทำออกมาได้ ดีแล้วนะครับผมในเรื่องของการประหยัดแบตนะครับผมเพราะว่าการใช้งานตลอด 1 วันนะแบตเหลือๆเลยชาร์จ 100% นะฮะออกจากบ้านไปใช้งานดูหนังฟังเพลงอยู่ข้างนอกนะครับผมและแม้กระทั่งการเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆจาก 100% กลับมาบ้านก็เหลือ 20-30% ก็ถือว่าครอบคลุมแล้วในเรื่องของการใช้งานเพราะว่า S21 Ultra ที่ผมเคยใช้มาก่อนหน้านี้ชาร์จ 100% นะฮะถ้าใช้งานในรูปแบบเดียวกันนะครับผมกลับมาบ้านเนี่ยแทบจะไม่ถึงบ้านเลยนะครับผมเดี๋ยวมาพูดสิ่งสุดท้ายนะสำหรับคนที่ซื้อ S23 Ultra นะผมก็มองว่าเขาต้องการที่จะใช้งานกล้องเพราะว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับผมที่ต้องการใช้งานกล้องของตัว Samsung นะฮะเพราะว่าคุณภาพของรูปถ่ายหรือวิดีโอของเขานะฮะทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีในส่วนของการใช้งานกล้องของเจ้า S23 Ultra ตัวนี้นะฮะตลอดการใช้งานที่ผ่านมานะฮะผมถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะในส่วนการใช้งานของภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายปกติการเก็บรายละเอียดภาพนะดีมากเลยหรือจะเป็นการถ่ายซูมนะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะในแต่ละระยะเลยนะฮะจะไม่ว่าจะเป็น 1x 3x 10x นะฮะแต่ตัวนี้นะฮะเขามี digital zoom ได้ถึง 100 เท่านะครับผมในการซูมนะครับผมแนะนำว่าไม่ควรเกิน 30 เท่านะฮะจะเก็บรายละเอียดภาพได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่แต่ถ้าเลย 30 เท่าขึ้นไปแล้วการเก็บรายละเอียดภาพนั้นน่ะมันอาจจะเก็บได้น้อยลงความคมชัดของภาพนะครับผมหรือว่าจะเป็นเรื่องของสี skin tone ต่างๆมันอาจจะผิดเพี้ยนไปนะครับผมแต่ก็ยังสามารถที่จะมองแล้วดูรู้เรื่องอยู่สำหรับใครนะฮะที่จะเอาไปถ่ายอะไรที่มันแบบซูมนะฮะก็แนะนำว่าไม่ควรเกิน 30x นะครับผมถ้าจะเอาแบบคุณภาพนะฮะแต่ถ้าเอาแบบภาพที่ดูรู้เรื่องจะซูมไปถึง100ก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวเนี้ยเขาซูมถึง100เท่านะฮะยังเก็บภาพออกมาให้เราดูรู้เรื่องได้อยู่บางคนนะฮะใช้งานแล้วอาจจะเจอที่ว่าถ่ายแล้วเจอ skin tone เป็นสีเหลืองนะฮะตรงเนี้ยผมไม่ได้มองว่าเป็นปัญหานะผมมองว่ามันสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของเราเองนะครับผมนะฮะแต่ถ้าใครชอบแบบถ่ายแล้วจบเลยเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่อง skin tone เหลืองลองถ่ายแล้วนะครับมาปรับในเรื่องของอุณหภูมิสีลงก็จะได้สีที่มันดีขึ้นในตัวแกลเลอรี่เองนะฮะเขาก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของการปรับแต่งอยู่แล้วไม่ต้องไปโหลดแอปอะไรเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของงานวิดีโอเองนะฮะปัญหาของการถ่ายวิดีโอนะเท่าที่ผมสังเกตนะฮะมีอยู่อย่างหนึ่งนะฮะในเรื่องของ frame rate นะฮะบางครั้งนะครับผมอาจจะมี frame rate drop บ้างนะฮะภาพจะกระตุกนะครับผมเวลาถ่ายงานมานะเรามองตอนแรกมันโอเคนะฮะแต่ปัญหาตามมาทีหลังคือเวลาผมเอาลงคอมแล้วผมมาเปิดดูภาพมันกระตุกนะครับมันไม่ smooth นะครับผมเหมือน frame rate มันตกนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาอยู่นะครับผมแต่ปัญหานี้จะเกิดในกรณีเราเปิดถ่ายวิดีโอไปสักระยะหนึ่งแล้วเกิดความร้อนสะสมที่ตัวเครื่องนะครับผม frame rate เขาจะตกนะอันนี้อาจจะต้องรอเขาพัฒนาไปอีก step หนึ่งนะครับผมแต่โดยรวมแล้วถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะการเก็บสีการเก็บรายละเอียดของภาพโอเคเลยแล้วก็ตัวกล้องนะฮะเขาก็ถ่ายถึง 4K ได้เลยนะฮะในตรงนี้ก็เอาไปเลือกใช้กันได้ส่วนตัวผมนะฮะก็ใช้แค่ Full HD ก็เพียงพอต่อการใช้งานของผมแล้ว แล้วก็อีกอย่างนะฮะที่ผมชอบในตัวกล้องของ Galaxy S23 Ultra ในเรื่องของงาน Portrait งาน Portrait ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นซูม 1x นะฮะ 3x นะครับผมแล้วก็อัปเดตใหม่ของเขานะฮะมี 2x เข้ามานะครับผมการถ่ายรูปนะครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีมากการตัดขอบนะฮะค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะฮะคมขึ้นนะครับแต่จะมีหลุดๆบ้างนะฮะสำหรับเส้นผมที่แบบมันฟุ้งๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในส่วนของงานวิดีโอเองนะครับสามารถเปิด Portrait วิดีโอได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับผมการตัดขอบของเขาเนี่ยโอเคเลยนะครับผมแต่อย่างที่บอกต้องปรับระยะลงมานะส่วนมากผมใช้ประมาณที่ ความเบลอประมาณที่ 3 ผมมองว่ามันกำลังพอดี ถ้าเปิดไปสัก 4 สัก 5เนี่ยมันรู้สึกว่ามันดูเป็นหลอกๆไปแล้ว สรุปโดยรวมนะฮะกับการใช้งาน Galaxy S23 Ultra นะฮะตลอด 4 เดือนที่ผ่านมาของผมนะครับผมถือว่าทำงานได้ดีแทบทุกจุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้งานต่างๆนะครับเรื่องปากกาเรื่องแบตเตอรี่เรื่องการเล่นเกมเรื่องกล้อง แต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของบางเรื่องที่เป็นฟังก์ชันที่แบบเสริมเข้ามา อย่างที่ผมเจอปัญหาเลยนะครับผมก็คือในเรื่องของ Samsung DeX Samsung DeX นะครับเวลาผมใช้งานในการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับผมมีการหน่วงมีการ delay นะฮะแทบจะใช้งานไม่ได้เลย เวลาผมต่อเมาส์นะฮะที่ตัวโทรศัพท์มือถือนะฮะใช้เมาส์เลื่อนนะฮะ cursor เมาส์นะฮะบนทีวีนะฮะมันยังไม่ไปเลยนะฮะแต่เมาส์ผมอะเลื่อนไปแล้วแต่ cursor มันยังไม่ไปนะมันหน่วงมาก ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์คีย์บอร์ดเองนะฮะตัวหนังสือนะผมพิมพ์ไปแล้วมันยังไม่ขึ้นบนหน้าจอเลยนะครับผมยังต้องไปซื้อสาย HDMI นะฮะมาต่อเข้ากับทีวีนะฮะเพื่อใช้งาน Samsung DeX ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เขาอาจจะต้องแก้ไข หรือใครมีวิธีแก้ไขการต่อใช้งานแบบไร้สายนะฮะก็แนะนำผมเข้ามาได้นะฮะส่วนในเรื่องของการใช้งานนะฮะเพื่อนๆมีปัญหาตรงไหนนะครับผมคอมเมนต์มาบอกผมข้างล่างได้นะครับผมบางอย่างบางสิ่งนะฮะถ้าผมเคยเจอแล้วมีวิธีแก้ไขปัญหาในตรงนั้นให้ได้นะฮะผมก็จะแนะนำเพื่อนๆหรือบางอย่างนะฮะผมอาจจะยังไม่เคยเจอนะฮะก็แนะนำมาได้เผื่อผมอาจจะมองข้ามบางจุดไปนะฮะหวังว่าคลิปนี้นะฮะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ